สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้มาดูซิว่าพลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอนะคะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานของคุณจากสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ว้าว วันนี้หยิบได้น้อยแต่ว่าพลังงานดูยิ่งใหญ่มาก ตอนนี้คุณได้เข้าใจสัจธรรมบางเรื่องบางอย่างแล้ว บางคนก็เข้าใจไปในรูปแบบของดีมากๆแล้วอะเนี่ยสิ่งที่แม่หมอเห็นนะ คุณได้เห็นองค์ความรู้ต่างๆมากมายที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วมันใช้ได้จริงอะองค์ความรู้ตามครูบาอาจารย์ที่สอนมาหรือองค์ความรู้ตามหลักของเพื่อนๆทุกๆคนที่เขาใช้ชีวิตแล้วเขาแบ่งปัน เรียกว่าอาจจะไม่ใช่มาจากครูบาอาจารย์ แต่อาจจะมาจากการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ แล้วคุณได้เห็นถึงบางสิ่งบางอย่างในการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละ คุณเห็นถึงสัจธรรม แล้วมันสอดคล้องกันกับสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้บอกไว้ มันสอดคล้องกันกับครูทางด้านจิตวิญญาณได้บอกไว้ มันสอดคล้องกันกับคนที่เขาได้เรียนรู้ การใช้ชีวิตแบบลงพื้นที่อ่ะ การลงพื้นที่คือการเข้ามาสู่ตัวเอง ไม่ได้ส่งออกไปภายนอกเนี่ย เขาได้บอกไว้ คุณได้เข้าใจตรงนั้น แล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะสื่อสาร เริ่มที่จะสื่อสารสิ่งที่คุณรู้มาออกไปสู่ภายนอกที่เด่นชัดเลย คุณน่าจะเริ่มส่งพลังงานดีๆให้กับครอบครัว เริ่มมีความรู้สึกดีๆ เริ่มเห็นอกเห็นใจ คนในครอบครัว คนที่ทำงาน หรือสิ่งที่ใกล้ๆตัวคุณก่อนอะแล้วสิ่งที่คุณจะส่งออกสู่ภายนอกอะแม่หมอเห็นถึงการที่คุณเริ่มที่จะสื่อสารหรือส่งออกข้อความดีๆ หรือประสบการณ์ชีวิตของคุณน่ะ สู่ภายนอกบ้างแล้ว แต่อาจจะยังทำไม่ได้มากเท่าที่ควร แต่ก็เป็นเรื่องที่ดี ความรู้สึกของคุณที่มีอยู่ตอนนี้คือพลังงานและความถี่ที่ดีที่ส่งออกไปสู่ภายนอกนะ คุณรู้ไหม สิ่งดีๆ ความคิดดีๆ อารมณ์ดีๆ ทุกอย่าง นี่แหละคือพลังงานที่สามารถช่วยเหลือและยกระดับความถี่ของโลกใบนี้ได้นะคะ นี่คือพลังงานแรกนะคะ แล้วมาดูซิว่าคุณอยากบอกอะไรในวันนี้ คุณอยากพูด อยากบอกอะไร เพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ แม่หมอขอดูพลังงานของคุณเพิ่มเติมนะคะ The High Priestess แล้วก็สามเหรียญ The High Priestess หมายถึงการที่เรียนรู้กำลังเริ่มเรียนรู้แต่ยังไม่ค่อยชัดเจนมาก แต่ก็ชอบนี่แหละ ชอบศึกษาศาสตร์เกี่ยวกับจิตวิญญาณ แต่ก็ยังไม่ได้แบบว่าแบบ โอ้ยฉันสำเร็จแล้ว ฉันโปร่งโล่งเบาสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ The High Priestess แม่หมอว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่าคุณไม่ได้เชื่อแบบสุดจิตสุดใจอ่ะ คุณเป็นคนที่เรียนรู้มาแล้วก็เอามาวิเคราะห์ ถ้ายังไม่ได้คำตอบจากจิตข้างในลึกๆจริงๆเนี่ย คุณจะยังไม่เปิดใจเชื่อ 100% ในสิ่งที่เขาบอก สมมุติเขาบอกว่าให้เรียนให้เข้าใจสัจธรรมอ่ะ คุณก็จะต้องมารู้ก่อนว่าสัจธรรมมันคืออะไร คำว่าสัจธรรมเนี่ยมันคืออะไร มันมีอะไรบ้าง นั่นแหละคือตัวตนของคุณ นั่นแหละคือ High Priestess ศึกษาไปเรื่อยๆว่าสัจธรรมมันเป็นแบบนี้ แล้วทีเนี้ยคุณจะเห็นถึงข้อดีและข้อเสีย คุณไม่ได้ทิ้งข้อเสีย คุณไม่ได้ทิ้งทุกข์ คุณไม่ได้ทิ้งด้านมืด แต่คุณเอาข้อเสีย เอาความทุกข์หรือเอาด้านมืดเนี่ย เข้ามาเพื่อที่จะ คุณเข้าใจคำว่า ถอนรากถอนโคนอ่ะแบบนั้นเลย อนาคตข้างหน้าของคุณจะพัฒนามากกว่านี้ เยอะ แต่ในตอนนี้อาจจะยังมีข้อสงสัย อาจจะต้องดู อาจจะต้องอ่านอะไรเพิ่มเติม เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม แต่แม่หมอก็ว่าคุณสนุกกับการใช้ชีวิตในช่วงนี้น่าดูเหมือนกัน 3 ใบนะคะ 8 เหรียญเนี่ย คุณสนุกกับการใช้ชีวิต คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำอยู่ The Tower The Tower เห็นผู้หญิงคนนี้ไหม The Tower ใบนี้ก็คือว่ากำลังสร้าง เขาเรียกสร้างตึกสร้างหอคอย สร้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสูงๆในจิตใจของคุณนะ The Moon The High Priestess The Moon พลังงานของคุณในตอนนี้ Queen of Pentacles คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ สิ่งที่พี่หมอเห็นเลยก็คือความนิ่ง ความนิ่งในใจ ความนิ่ง ความ นิ่งแบบทรงเสน่ห์ นี่ทางกายภาพนะ ที่พี่พูดเนี่ย นิ่งแบบทรงเสน่ห์ นิ่งแบบมีเสน่ห์มากๆอ่ะ คือมีเสน่ห์น่าหลงไหล บางคนชอบศาสตร์เกี่ยวกับจิตวิญญาณแบบเขาเรียกว่าคลั่งไคล้เรื่องนี้เลย โดยที่การคลั่งไคล้เรื่องจิตวิญญาณเนี่ยไม่ใช่เป็นการงมงาย คุณทันสมัย คุณอะทันสมัย เรื่องจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องงมงายแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์หรืออะไรแบบนี้ แต่มันคุณเข้าใจแล้วว่าเรื่องจิตวิญญาณมันคือเรื่องของเรานี่แหละ มันคือเรื่องของทั้งกายภาพและจิตใจบนโลกมนุษย์ใบนี้ คุณเลยสนุกมากขึ้น คุณเลยเข้าใจอะไรมากขึ้น แล้วตอนนี้คุณเริ่มสร้าง เขาเรียกว่า เติบโตทางด้านจิตวิญญาณอะ คำว่าสร้างเนี่ยแม่หมอก็จะอิงไปทางการเหมือนก่อร่างสร้างบ้าน คนที่สร้างเนื้อสร้างตัว คนที่กำลังสร้างให้จิตวิญญาณของตัวเองเนี่ย มีการตื่นรู้ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เป็นการ create อะ พลังงานของการ create ค่อนข้างสูงมากๆอะนะ พลังงานของการสร้างเนี่ยมันเข้ามา แต่ในตอนนี้ก็ยังมีความสงสัยนั่นแหละ มีความสงสัยอยู่บ้าง อารมณ์ความรู้สึก พอเริ่มจับอารมณ์มากขึ้นอ่ะ บางคนเริ่มเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้นอ่ะ เริ่มจับอารมณ์มากขึ้นอ่ะ ชักแบบว่าต้องต่อสู้กับอารมณ์ตัวเอง บางทีถ้าเราจับมันเราจะเห็นมันชัด พอเห็นมันชัดนี่แหละคือสิ่งสำคัญว่าคุณจะเอาชนะมันได้หรือเปล่า คุณไม่ต้องไปเอาชนะใคร ถ้าเห็นอารมณ์เห็นความรู้สึกของตัวเองนั่นแหละเอาชนะอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง มันมีความท้าทายตรงนี้ แล้วก็ ไม่รู้ว่าคุณจะสนุกหรือเปล่านะ แต่ถ้าคุณผ่าน การเรียนรู้ตรงนี้ไปได้สักระยะ คุณก็จะสนุกกับมัน ถึงแม้มันจะทุกข์ใจ ถึงแม้มันจะเสียน้ำตา คุณก็จะเห็นมัน คุณจะปล่อยให้มันร้องไห้ คุณจะปล่อยให้มันทุกข์ใจ แล้วสักพักหนึ่งอ่ะ เหมือนคนที่จ้องมองอยู่อ่ะ คุณเคยเห็น ที่แม่หมอเคยบอกไปว่าไปเฝ้าอ่ะ แทนกล้องวงจรปิดอ่ะ เราไปเฝ้าอ่ะ ขโมยอ่ะ แล้วแบบคนที่เขาเดินมาใน มินิมาร์ทเนี่ยที่เขาจ้างคุณไปเฝ้าเนี่ย แล้วขโมยอ่ะเดินมาเนี่ยเขาจะเห็นคุณจ้องอยู่ตลอดเวลาเนี่ย บางทีเขาก็จะเข้าใจไหมคนที่ถูกจับจ้องอ่ะเขาจะไม่กล้าทำ เขาจะไม่กล้าทำไม่กล้าแสดงออกในสิ่งที่เขาต้องการที่จะมาทำในสิ่งที่มันไม่ดี เพราะคุณจ้องมองอยู่ คุณนึกถึงภาพตามใช่ไหม คุณจะต้องเป็นขโมยคนนั้นด้วยคือเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบว่าถ้าตัวเองเป็นขโมยคนนั้นแล้วมีคนมาจ้องอ่ะเรากำลังจะไปหยิบอะไรสักอย่างแล้วมีคนมาจ้องอยู่เราจะไม่กล้าหยิบ แล้วคุณก็เป็นคนที่จ้องนั้นด้วย คุณก็ต้องเป็นคนที่จ้องด้วยว่าดูซิมันจะทำอะไร ดูซิมันจะหยิบเข้ากระเป๋าไหมดูซิมันจะขโมยไหมคุณต้องเป็นทั้งสองคน เฝ้าดูอารมณ์ของตัวเองทั้งสองคนทั้งสองอารมณ์ทั้งเป็นทั้งผู้รู้แล้วก็เป็นทั้งผู้อยู่ในอารมณ์ด้วย ดังนั้นถ้าคุณเป็นตัวผู้รู้ด้วย เป็นตัวผู้อยู่ในอารมณ์ด้วยเนี่ย พอฝึกอย่างเงี้ยไปสักพักหนึ่งเนี่ย ตัวอารมณ์อ่ะ มันจะไม่กล้าแสดงอะไรเลย มันจะรู้ว่ามันแสดงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย คุณสกัดมันได้พอมันจะหยิบปุ๊บเนี่ยมันจะหยิบเข้ากระเป๋า มันเห็นสายตาคุณมองมันก็วางลง แบบนั้นเลย คุณจะต้องต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเองแบบนั้นแม่หมอหวังว่าคุณจะเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอพูด สมมติยกตัวอย่างอย่างกับ เรากำลังจะโมโหอย่างเงี้ยพอเราฝึกไปบ่อยๆเรากำลังจะโมโหแล้วเนี่ย ตัวรู้ข้างในอ่ะมันรู้อยู่ในว่ากำลังจะโมโหแล้วมันก็ไม่กล้าโมโหไงแต่มันก็ขึ้นมาแล้วล่ะอารมณ์มันก็ขึ้นมาแล้วแต่มันไม่กล้าที่จะสานต่อ มันไม่กล้าที่จะบิ้วให้สมองบิ้วว่าไอ้นั่นถูกไอ้นี่ผิดไอ้นี่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะดับแค่ตรงที่คุณรู้เลยอันนี้คือระดับที่ถ้าเกิดคุณพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆทางด้านจิตวิญญาณน่ะคุณจะเห็นตรงนี้เลย คุณจะเห็นจุดนี้แล้วคุณก็ไม่ได้ไปวิตกกังวลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมันจะทุกข์มันจะเศร้ามันจะเสียใจเพราะคุณเห็นมันแล้วแล้วคุณก็เลือก คุณเลือกอารมณ์ของคุณได้เลยอารมณ์ของการมีความสุขคุณก็เลือกที่จะมีความสุข enjoy กับการใช้ชีวิตได้ เพราะอย่างน้อยอ่ะ ก็ต้องมีความสุขเราต้องยิ้มเราสร้างพลังงานดีๆ ก่อนที่เราจะไป ถึงขั้นแบบนิพพานดับทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์อ่ะในตอนนี้ของเราเนี่ยเราจะต้องสร้างความถี่ที่ดีก่อนสร้างพลังงานที่ดีก่อนก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นได้เราไม่สามารถก้าวกระโดดไปเลยฉันสุขฉันก็ไม่เอาอย่างเงี้ยอย่างน้อยคุณเก็บความสุขเก็บการ enjoy ในการใช้ชีวิตไปก่อน พอวันนึงอ่ะคุณเก็บความสุขไปเยอะๆอ่ะ โดยที่ไม่เก็บความทุกข์เลยเนี่ยนะ คุณจะเข้าใจว่าคุณอยากที่จะนิ่งละไอ้นั้นเป็นอากัปอาการของจิตที่มันมีอัตโนมัติที่มันเป็นโดยอัตโนมัติก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ตอนนี้พยายามที่จะเก็บความสุขการ enjoy กับการใช้ชีวิตให้ได้มากที่สุดมีความสุขกับการลงมาเป็นมนุษย์ให้ได้มากที่สุดทำได้เท่าที่ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะส่วนใหญ่ จะ เขาเรียกว่าอะไรจะไปได้ช้าตรงที่ว่าเราไป anti กับการเกิดมาเป็นมนุษย์ไงเรา anti เวรกรรมเรา anti ว่าเรานู่นนี่นั่นอะไรทั้งหลายแหละ ไม่ว่าคุณจะรวยจะจนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศสภาพไหนคุณต้อง enjoy กับตัวคุณมากที่สุดให้มากที่สุดแล้วคุณจะเห็นถึงการพัฒนาของจิตวิญญาณ คุณจะเห็นถึงความมหัศจรรย์ที่มันอยู่รอบตัวคุณ วันหนึ่งคุณจะจำคำพูดของแม่หมอได้ว่าความมหัศจรรย์ที่มันอยู่รอบตัวคุณมันคืออะไร สิ่งที่คุณเกิดมาเป็นมนุษย์อะความสุขที่แท้จริงมันคืออะไรอะไรแบบนี้นะก็นี่คือพลังงานของคุณ ดู perfect นะทำให้ ไม่มีความบังเอิญหรอกที่แม่หมอพูดพลังงานของคุณยาวๆอ่ะเพราะว่าพลังงานของคุณน่ารักจริงๆพลังงานของคุณกำลังไปได้สวยอ่ะไปได้สวยไปได้ดีแล้วก็ดูซิว่าวันนี้ไพ่อยากที่จะออกมาบอกอ่ะ พูดคุยอะไรกับคุณ The High Priestess ก็ขึ้นอีกอ่ะบางคนอาจจะทำเกี่ยวกับสายจิตวิญญาณนะเป็นอาชีพแบบแม่หมอพ่อหมอได้นะหรือชอบศาสตร์โหราศาสตร์อะไรแบบนี้ได้ Ten of Cups แล้วก็เด็กไม่ใช่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบแล้วก็หนึ่งเหรียญ The Tower แม่หมอว่าเร็วๆนี้คุณจะมีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน Four of Swords ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนเลย เดี๋ยวขอขยาย The Tower สักหนึ่งใบ ปาฏิหาริย์จริงๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ คุณจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณจากอะไร <laughs> จากนี่แหละสิ่งที่แม่หมอบอกว่ามันคือความมหัศจรรย์น่ะ ถ้าคุณเรียนรู้ตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นไปตามแบบฉบับที่แม่หมอบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะคุณจะมีความสุขมากๆอ่ะแล้วคุณจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นว่าฉันเกิดมาทำไมฉันจะต้องทำอะไรมนุษย์ ชื่อนี้ตัวตนของคุณนะหมายถึงตัวตนของคุณน่ะ ทำอะไรจะต้องทำอะไร จริงๆถ้าคุณคอนเน็กกับตัวตนข้างในแล้วคุณรู้คำตอบตั้งแต่แรกแล้วล่ะว่าคุณจะเกิดมาทำอะไรอ่ะแต่มันมีแรงต้านจากสายสังคมภายนอกหรือความเชื่อเดิมๆที่มันปลูกฝังเราอยู่จนทำให้เราไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่เราต้องการได้แม่หมอเชื่อนะจริงๆนะว่า ถ้าเราไม่ส่งกระแสไปภายนอกมากจริงๆเราจะรู้ว่าเราอยากทำอะไร ทุกคนรู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรอ่ะ แต่เรามีแรงต้านกับตรงนั้นหรือเปล่าคำว่าแรงต้านเนี่ยส่วนสำคัญมันเป็นส่วนที่เตะตัดขาเราอยู่เสมอๆมันเป็นองค์ความเชื่อเดิมๆความเชื่อนี่ไม่เกี่ยวกับศาสนาใดๆมันจะรวมไปหมดเลยมันนอกเหนือบางทีมันนอกเหนือจากศาสนามันเป็นความเชื่อที่เราเชื่อมาตลอดที่สมมุติแม่เราบอกมาอย่างเงี้ย ห้ามเล่าความฝันตอนกินข้าวอย่างเงี้ยก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมห้าม ถามแม่แม่ก็บอกว่าก็เขาห้าม ถามใครเขาก็บอกว่าเขาห้ามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปลูกฝังความเชื่อมาตลอดเราก็ไม่เคยแม้กระทั่งลูกเราจะเล่าความฝันตอนกินข้าวคือช่วงจังหวะตอนกินข้าวคือเป็นช่วงจังหวะที่ สามารถที่จะมีเวลาครอบครัวมากที่สุดอะเราก็ไปห้ามห้ามห้าม ดังนั้นเราก็เหมือนเราปลูกฝังความเชื่อให้กับลูกเราด้วยยกตัวอย่างนะตัวเราก็เลยเชื่อมาแบบนั้นทีเนี้ยคุณจะปลดล็อกแล้ว หลังจากเนี้ยคุณจะชัดเจนมากขึ้นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ เราสามารถทำอะไรก็ได้จริงๆเราสามารถทำอะไรก็ได้ถ้ามันไม่ทำให้ตัวเราเองเดือดร้อนน่ะโดยที่เห็นเป็นกายภาพเลยอ่ะ คืออย่างที่แม่หมอบอกไปว่าศีลนะศีล5ข้อนี่มันดูเบสิกสำหรับแม่หมอมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นเกราะป้องกันอ่ะเราไม่ได้รักษาศีลเพื่อศาสนาอะไรนะแต่เรารักษาศีลเพื่อตัวเราเอง แล้วก็เพื่อผู้อื่นด้วยเพราะเราจะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนและผู้อื่นเดือดร้อน เพราะแม่หมอทำไมต้องเอ่ยคำว่าศีล5เพราะว่าบางคนไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง บางคนไม่รู้ว่าฉันเป็นคนดีนะฉันเป็นคนดีนะแต่ศีลยังไปผิดตรงนู้นตรงนี้อยู่แต่เราก็รู้นี่แหละว่าเราเป็นคนดีเพราะเราปลูกฝังว่าเราคือคนดีไง แต่คนดีในโลกใบนี้ มันพูดยากเพราะว่าเขาคนอื่นเนี่ยที่เขาทำร้ายคุณเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนดีอะ ดังนั้นการที่เราจะรู้ผิดชอบชั่วดีเนี่ยหนึ่งเลยก็คือศีล5ข้อนี่แหละ ศีล5ข้อนี่แหละบางคนโต้แย้งเพราะว่ายังดื่มอยู่ คือที่บอกเนี่ยก็คือเราถือแค่พอดี ถ้าถือได้ทั้งหมดมันก็ดีกับตัวคุณทั้งหมดแต่ถ้าถือไม่ได้หมดอย่าไปเร่งรัดอย่าไปโกรธอย่าไปโกรธอย่าโกรธแม่หมอก็ฉันดื่ม ฉันไม่เห็นผิดอะไรใช่ไม่ผิดคุณดื่มในความพอดีความชื่นใจอะไรมันก็ไม่ผิดแต่บางท่านบางคนน่ะที่เขาบอกว่าศีลน่ะอย่างข้อ5อย่างเงี้ยบางคนก็ทานซะจนแบบไม่มีสติไงคุณจะเห็นตามร้านอาหารหรืออะไรที่เขาไปทะเลาะที่เขาไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะมันก็คือมันไม่โอเคถูกปะก็คือนั่นเป็นเกราะป้องกันตัวเราได้ดีที่สุดแล้วคุณจะได้ก้าวเอาศีลเข้ามาไว้เพื่อเป็น เขาเรียกเข็มทิศก็ได้เป็นเข็มทิศแล้วให้ใจของคุณทำในสิ่งที่คุณต้องการไปเพราะมันจะไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเลยว่าคุณทำสิ่งนี้แล้วมันผิด ส่วนที่เหลือถ้ามันนอกเหนือจาก การผิดศีลถ้าคุณทำแล้วมันผิดแสดงว่าไม่ถูกใจคนอื่นเท่านั้นเองทีนี้การทำอะไรที่ไม่ถูกใจคนอื่นน่ะ แล้วคุณเลิกทำมันจะใช่เหตุผลนั้นเปล่า แล้ววันหนึ่งคุณไปทำให้ถูกใจคนอื่นอ่ะแต่มันไม่ตัวคุณไม่ชอบอะแล้วคุณจะทำสิ่งนั้นได้ดีหรือเปล่า คุณต้องถามตัวเองแบบนี้ทีนี้แม่หมอว่าคุณจะเก็ตแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นในชีวิตคุณจะเก็ตมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้น คุณจะเข้าใจ ทุกอย่างในชีวิตได้มากขึ้นเข้าใจความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ได้มากขึ้น แล้วมันเป็นความพิเศษนะมันเป็นความพิเศษมากๆสำหรับคุณ คุณจะได้รับปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ความจริงหัวข้อนี้น่าจะเป็นปาฏิหาริย์เลยอะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะได้รับปาฏิหาริย์นะ มาดูแล้วกันว่าปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใดคะ หนึ่งถ้วยความสุขหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยเนี่ย เอาจริงๆไม่เรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว Two of Wands Four of Pentacles Three of Cups Six of Wands ชัยชนะ Victory ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะใต้สำรับเป็น9ถ้วยที่แม่หมอเห็นนะคุณจะมีความสุขมากขึ้นในชีวิตแบบเด่นชัดมากๆมีความสุขมากขึ้น The Lover มีความสุขมากขึ้นในชีวิต โดยที่ คุณตามหาความสุขมาเนิ่นนานมากๆแต่คุณไม่รู้เลยว่าความสุขมันอยู่ที่เราพอทีนี้คุณเรียนรู้ทางด้านสายจิตวิญญาณคุณเข้าใจคุณเข้ามาเสพมันเยอะๆมากขึ้นอ่ะคุณเลยเข้าใจว่าความสุขมันอยู่ที่ตัวเรานี่เองอ่ะไม่ได้อยู่ที่ใครเลย นี่แหละคือจุดสำคัญที่คุณไปได้เห็น สิ่งที่มีค่าที่สุดมันอยู่ในตัวของคุณเองคุณไม่ต้องไปตามหาสิ่งที่มีค่าที่อื่นใดไม่ต้องนั่งรถนั่งเรือไปในดินแดนไกลๆเพื่อไปหาความสุข แต่ความสุขมันอยู่ที่ตัวคุณ นี่เรียกว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคุณเห็นขุมทรัพย์ที่มันอยู่ในตัวคุณแล้ว แล้วทีนี้พอคุณเห็นขุมทรัพย์ที่คุณหอบมาด้วยในหลายภพชาติมันติดมาจากจิตวิญญาณของคุณเนี่ย ดังนั้นขุมทรัพย์จากภายนอกอ่ะมันจะเกิดขึ้นแบบรัวๆรัวๆเลยเพราะคุณได้เปลี่ยนขุมทรัพย์ภายในให้มันออกมา คืออะไรคือการที่ เราจะ มีชีวิตแบบไหนเราจะเป็นคนแบบไหนเราจะมีสถานะแบบไหนเนี่ยมันเริ่มจากข้างในของเรา เขาเรียกว่าเปลี่ยนภายในเท่ากับเปลี่ยนภายนอกนี่เป็นความเชื่อที่ยังใช้ได้ตลอดกาล คืออยู่กับจิตข้างในไม่ว่าจริงๆไม่ว่าจะความเชื่อทางด้านศาสนาหรืออะไรนะ ถ้ากลั่นกรองลงมาแล้วก็ ท่านให้เราอะอยู่ในจิต ไม่ส่งออก เปลี่ยนจิตของเราเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมามั่นใจในตัวเองแล้วเห็นคุณค่าของตัวเอง ให้กลับมารักตัวเอง จะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามถ้าเราไม่มี ความสุข ให้กับตัวเองความรักให้กับตัวเอง ความเห็นอกเห็นใจให้กับตัวเอง สิ่งภายนอกเรามันจะสั่นคลอนอ่ะมันเหมือนบ้าน ที่สร้างไม่มีเสาเข็มอ่ะตึกที่สร้างโดยไม่มีเสาเข็ม เจออะไรนิดอะไรหน่อยมันก็สามารถที่จะ โค่นล้มได้ The Tower ของคุณเนี่ยจะต้องมีเสาเข็ม ตึกที่คุณสร้างเนี่ยไม่ใช่สร้างแบบเป็นบ้านหลังเล็กๆคุณกำลังสร้างตึกแห่งจิตวิญญาณของคุณเนี่ยดังนั้นจง ตอกเสาเข็มเข้าไปให้มันลึกๆเสาเข็มคือภายในใจอะตัวจิตตัวใจของเราอะรักมันให้มากๆ เทคแคร์มันให้มากๆการที่คุณรักตัวเอง เท่ากับคุณเห็นแก่ตัวของคุณเอง แล้วคำว่าเห็นแก่ตัวของคุณเองเนี่ย เป็นศัพท์ที่เป็นความเชื่อที่ถูกปลูกฝังมามันเป็นศัพท์ที่ทางด้านลบใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณรู้ใจตัวเองอ่ะอย่างน้อยคุณเห็นแก่ตัวหนึ่งเลยนะคำว่าเห็นแก่ตัวเองเนี่ยก็คือไม่ให้ทำให้ตัวเองเดือดร้อน เข้าใจปะ เห็นแก่ตัวเองหมายถึงอะไรคำว่าเห็นแก่ตัวเองกับเห็นแก่ตัว แม่หมอจะยกตัวอย่างคำว่าเห็นแก่ตัวคือถ้ามีคนอยู่3คน แล้วมีผลไม้อยู่3ลูก แล้วเราจะต้องแบ่งผลไม้คนละลูกใช่ไหมแต่มีอยู่คนคนหนึ่งเขาเอาผลไม้คนเดียว2ลูก แล้วอีกคนจะไม่ได้ผลไม้นั้นเลยคนที่เอาผลไม้2ลูกนั่นแหละเรียกว่าเห็นแก่ตัวในศัพท์พลังงานลบ แต่คำว่าเห็นแก่ตัวเองเห็นแก่ตัวคุณเองเนี่ยก็คือว่า คุณจะไม่ฝืนใจทำเพื่อคนอื่นโดยที่ถูกบังคับ แม่หมอจะยกตัวอย่างถ้าใครมาบังคับให้เราเป็นตัวตนในแบบที่สังคมต้องการ คุณเป็นแบบนี้สิสังคมยอมรับ แต่คุณเป็นตัวของตัวเองแล้วมีคนบอกว่าบ้า คุณเลยเลือกที่จะเป็นตามที่สังคมยอมรับเพราะว่ากลัวคนอื่นว่าบ้า แต่ในจิตในใจของคุณน่ะมันก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองไง เพราะคุณไม่เห็นแก่ตัวเองปุ๊บมันก็เลยไม่ได้เป็นตัวของตัวเองถูกไหมนี่มัน หวังว่าจะเข้าใจนะหวังว่าที่แม่หมอสื่อสารไปอ่ะคุณจะเข้าใจ ได้ลึกซึ้ง ถ้าบางท่านบางคนก็ถ้าไม่เข้าใจก็ลองฟังซ้ำว่าเห็นแก่ตัวเอง กับเห็นแก่ตัวมันจะคนละเวอร์ชั่นกันสักนิดหน่อยในความหมายนี้ แล้วสิ่งที่มันเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเนี่ยคุณจะได้ เติบโต ความสุขของคุณมันจะเติบโตมากขึ้นการเงินของคุณแบบดียิ่งขึ้นอ่ะสี่เหรียญอ่ะ สี่เหรียญนะถ้าทางด้านการเงินอ่ะมัน perfect อ่ะ เริ่มต้นแบบ perfect เลยทีนี้ว่าพอคุณเริ่มต้นจากปาฏิหาริย์จากความสุขปุ๊บเงินก็เข้าเพราะเงินชอบความสุข นี่คืออีก key นึงนะเงินชอบความสุขนะ สังเกตคนที่เขามีความสุขอะเงินมันจะเข้ามาง่ายมาก เป็นแบบนั้น vibration เขาเรียก vibration การสั่นสะเทือนของความถี่ความรู้สึก ความสุขก็คือ ความถี่ที่ดีที่ส่งออกไป แล้วความถี่ที่ดีอะไรล่ะเยอะแยะไปหมดเลย เรื่องดีๆทั้งนั้นที่พวกเราต้องการทั้งนั้นเลย ดังนั้นเราต้องเข้าใจด้วยเราต้องมีความสุขฝืน ตอนแรกๆมันยังไม่ชินหรอก อาจจะมองด่าตัวเองว่าเป็นคนโลกสวย เป็นคนอยู่ในโลกจินตนาการ เป็นคนไม่ได้อยู่ในความเป็นจริง แล้วถ้าไปอยู่ในความทุกข์ล่ะเธอชอบหรือเปล่าถามตัวเองแบบนี้ ถ้าเธอบอกกับตัวเองว่าโลกสวยเนี่ย แล้วเธอก็จงทุกข์ต่อไป แล้วเธอชอบความทุกข์ไหมล่ะ ความทุกข์เธอก็ไม่ชอบอ่ะ แล้วทำไมเธอถึงรังเกียจความสุขล่ะ ถึงมันจะอยู่ในจินตนาการ แต่มันก็ทำให้เธอมีความสุขในช่วงขณะนั้น ยังไงก็ได้ที่ทำให้ตัวเองได้มีความสุขที่สุด คุณสามารถจะลงใจความสุขของคุณได้ทุกเวลาตามแบบฉบับที่คุณชอบ บางคนชอบดูการ์ตูน บางคนชอบฟังเพลง บางคนชอบแบบหลายอย่างมากๆ ก็พยายามทำให้ตัวเองมี vibration ที่ดี ไม่ว่าจะเสพอะไรในโลกโซเชียลก็เสพอะไรที่มันมีความสุขแล้วกัน อย่าไปเสพอะไรที่มันเกิดทุกข์ อย่าไปเสพอะไรที่มันเกิดความกังวล และอย่าไปเสพอะไรที่มันทำให้คุณแบบรู้สึกอึดอัดใจว่าฉันไม่สามารถช่วยเหลืออะไรใครได้เลย อย่าไปเสพแบบนั้น ความสุขของคุณน่ะ ช่วยยกระดับโลกใบนี้นะ เพราะคุณมีความถี่ที่ดี มาให้ไพ่สำรับนี้นะคะ ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม Time สวยงามไพ่ใบนี้ ตัวเอง the self ก็ไม่โฟกัส ไม่เป็นไร ไพ่ออกมามีแต่ว่าให้เชื่อมั่นในตัวเองทั้งนั้นเลยนะ believe in yourself นะคะ แล้วก็พลังอ่ะเนี่ย พลังในตัวของคุณเนี่ย คือตัวเองอ่ะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องมั่นใจในตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องหันกลับมาใส่ใจตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ความรู้สึกที่มันติดค้างอยู่ในใจว่าเดี๋ยวเขาว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ย ก็คือพิสูจน์ง่ายๆว่าเราไม่ได้ไปเอาอะไรที่มันเนี่ย อย่างที่แม่หมอยกตัวอย่างไปอ่ะ ถ้าเรารู้ตัวเองแบบนั้น อย่างกับว่าวันนี้เราไม่ได้ไปช่วยใครเขายกของเลย เพราะว่าเราเหนื่อยมากอ่ะ คือเหนื่อยจริงๆอ่ะ แต่เราก็ไม่ได้ไปช่วยใครยกของเลยอย่างเงี้ย แล้วเราก็มานั่งโทษตัวเองว่าฉันเห็นแก่ตัวเขาจะว่าเรา ทุกคนจะว่าฉันเห็นแก่ตัวแน่นอน ฉันจะเป็นคนไม่ดี เลิกทำแบบนั้น ในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกว่าคุณเลิกทำแบบนั้น คุณจะต้องกล้าปฏิเสธ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคกับสิ่งนั้น คุณก็ต้องปฏิเสธไป เพราะนั่นมันเป็นฟรีวิลของคุณที่คุณไม่ต้องฝืน ที่คุณไม่ต้องฝืน มันละเอียดเหมือนกันนะมันละเอียดอ่อนเหมือนกันนะกับการที่บางครั้งเรารู้สึกดีกับการช่วยเหลือพอเรารู้สึกดีกับการช่วยเหลือไปเรื่อยๆคนเรามันก็ต้องมีวันพักผ่อนบ้างอย่างเงี้ยแล้ววันนึงเราไม่ได้ไปช่วยถ้าทุกคนจะมองว่าเราเห็นแก่ตัวแม่หมอมองว่าเขาไม่แฟร์ ดังนั้นถ้าเกิดเขาไม่แฟร์คุณก็จะต้องแฟร์กับตัวเอง ปล่อยเขารู้สึกไม่แฟร์ก็คือไม่เป็นไร นั่นคือความรู้สึกของเขาที่เขาไม่ชินกับเราว่าวันนี้เราพักผ่อนนะเราไม่ได้ไปช่วยเหลือเขานะ เขาจะมองเราไปยังไงก็เรื่องของเขาเลยมันเป็น ปัญหาของเขาแล้วมันไม่ใช่ปัญหาของคุณถ้าคุณรู้สึกไม่ไหวคุณก็จะต้องปฏิเสธ กล้าที่จะปฏิเสธถ้าคุณไม่กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ เท่ากับคุณกำลังโต้แย้งแล้วก็คุณกำลัง ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองอ่ะ คุณก็จะต้องเอามาดูด้วยนะ คุณจะต้องเอามาดูด้วยจะต้องมีลิมิตในการเป็นกลางด้วยแต่ถ้าเรื่องนั้นที่คุณรับเงินเขามาแล้วแล้วคุณจะต้องไปทำแต่คุณรู้สึกว่าฉันไม่อยากทำอ่ะ แม่หมอบอกฉันว่าฉันต้องเห็นแก่ตัวเองบ้างอย่างเงี้ยอ้าวอย่างงั้นก็ไม่ใช่ถูกไหมถ้ารับเงินเขามาแล้วเราก็จะต้องมีวิธีบอกว่าวันนี้ลาได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำให้หรืออะไรก็ตามโดยที่เขาไม่เดือดร้อนกับสิ่งที่การเป็นตัวของเรา นึกออกไหมจำเอาไว้นะ การเป็นตัวของตัวเอง รักตัวเองให้มากพอเนี่ยถ้าเราไม่เดือดร้อนแล้วคนอื่นไม่เดือดร้อนเนี่ยคุณใส่ฟีลความรู้สึกนี้ไปได้เลย นี่แต่ต้องบอกเพราะว่าเป็นคลิปสาธารณะแม่หมอจะต้องละเอียดนิดนึงนะคะแล้วที่สำคัญนะถึงเวลาที่คุณจะต้องมั่นใจในตัวเองแล้ว power มันพร้อมมากๆเลยคุณเห็นไหมเนี่ย power ของคุณเนี่ยไฟเนี่ยแบบอำนาจศักยภาพทุกอย่างอะมันอยู่แล้วมันใกล้มันอยากที่จะพุ่งมันอยากที่จะแบบ โอ้โหเปล่งประกายออกมาแล้วมันอยู่ที่ตัวของคุณเองว่า ถึงพร้อมเมื่อไหร่ สิ่งที่แม่หมอเห็นพลังงานของคุณในวันนี้นะแม่หมอเห็นว่าคุณพร้อมมากๆอยู่ข้างในละแต่ยังไม่กล้าที่จะชัดเจนแบบเต็มที่แต่เชื่อเถอะว่าถ้าคุณมีฟีลและความรู้สึกดีๆปาฏิหาริย์มันเริ่มจากความรู้สึกดีๆ คุณจะมีความสุขมากขึ้นในชีวิตอย่างกับแม่หมอจะยกตัวอย่างเนาะ แม่หมอก็ทำความเข้าใจกับ คอมเมนต์ที่ไม่โอเคนะแต่ส่วนใหญ่เพื่อนๆของแม่หมอ 99% ที่คอมเมนต์กันแบบน่ารักแล้วก็สร้างพลังงานให้กับเพื่อนๆทุกๆคนหนุนพลังงานสร้างพลังงานให้กับตัวพวกคุณเองแล้วก็ตัวแม่หมอด้วยอะไรด้วยนะก็จะมีบางคอมเมนต์ที่แบบ โอ้โหแม่หมอตอจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมีขนาดนั้นนะด่าแม่หมอขนาดนั้นนะแต่ทุกวันนี้คือแม่หมอก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะเราก็มองว่าเขาน่าจะอยากที่จะแสดง อาการอะไรของเขาออกมาแม่หมอนิ่งมากขึ้นแล้วไม่มีความรู้สึกอะไรถามตัวเองว่าเธอไม่โกรธเหรอถามตัวเองว่าเธอไม่โกรธเหรอเธอไม่ไอ้นู่นเหรอไอ้นี่เหรอคือฝึกมาเรื่อยๆฝึกมาเรื่อยๆ จนมีความเข้าใจว่า เขาก็คือเขาเราก็คือเรา แค่นั้นเอง ดังนั้นเรื่องนี้อยากบอกอะไรกับคุณก็คือ เราบางครั้งเราก็ไม่ เวลาที่เราจะตัดสินอะใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปตัดสินจากความรู้สึกของเราอะ ถ้าเราจะให้คุณค่ากับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าที่เรารู้สึกว่า เราจะต้องตัดสินว่าเราจะโกรธหรือจะไม่โกรธหรืออะไรแบบนี้นะ เราก็ตัดสินว่าเขาเป็นในรูปแบบนั้น เขาไม่เข้าใจเราเขาน่าจะไม่ใช่เพื่อนของเราเขาน่าจะไม่ใช่แบบฟีลแบบเข้าใจเราอะไรแบบนี้ในคำพูดของเรา ก็คือเราไม่บังคับเขาอยู่แล้วอะเราก็เข้าใจตรงนั้นก็คือฟีลมันก็คือตัดออกไปเลยแล้วบางครั้งความรู้สึกที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาบางทีเพื่อนๆไม่ได้จะพูดอะไรแบบว่าอะไรแม่หมอก็อ่านไปแล้วก็ตีความไปบางทีเข้าใจว่าเพื่อนๆแบบว่าหรือเปล่าก็มีพูดไปแต่ว่าเพื่อนๆก็ feedback กลับมาว่าไม่ใช่นะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยก็มีเราทำให้เราได้รู้ไว้ว่าเราจะต้องเป็นคนที่ นิ่งมากพอกับสิ่งที่สังคมภายนอกหรือบุคคลอื่นเขาสื่อสารมาเข้าใจเขาในรูปแบบของเขาเท่านั้นเองเข้าใจเขาในรูปแบบของเขาเท่านั้นเองแล้วถ้ามันรุนแรงมากๆหรือรู้สึกว่าดูแล้วไม่โอเคแล้วเขาจะ มาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นานๆเราก็บล็อกไปเท่านั้นเองมันก็จบแค่นั้นมันเป็นฟีลที่สบายใจมากๆแล้วเราก็จะได้สร้างสรรค์ผลงานของเราได้แบบ เต็มที่อ่ะไม่งั้นเราถ้าเจอแบบนี้เราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วฉันจะทำมันได้ดีเหรอแล้วเราจนเราลืมคนที่เขาได้ประโยชน์จากการที่เราทำหน้าที่ของเราคุณก็เช่นกัน คุณก็เช่นกัน ตอนนี้คุณพร้อมมากๆคือไฟมันมาแบบจัดเต็มมากๆคือปาฏิหาริย์เนี่ยแม่หมอว่าเหมือนนกฟีนิกซ์เลยอ่ะเหมือนกับว่าคุณจะได้แบบแผ่ขยายปีกอันกว้างไกลที่ไอ้กว้างไกลที่แบบมีไฟที่ลุกโชนแบบนั้นเลยนะพลังงานแบบนั้นเลยจริงๆถึงแม้จะเป็นมังกรพ่นไฟก็จริงอ่ะแต่แม่หมอรู้สึกถึงการที่คุณได้สร้างตัวตนใหม่ด้วยนั่นคือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะก็วันนี้แม่หมอก็หวังว่าถึงว่าคุณจะชอบนะคุณจะชอบคลิปนี้แล้วก็เป็นพลังงานที่ดีที่ดีมากๆอีกวันหนึ่งเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ